Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ อธิบายกิจกรรมนะผมกิจกรรมเนี่ยมันจะมาเข้าวันที่ 22 นะครับ จะใช้ตัวละคร Randle ที่มันเป็น R1 นะครับผมสามารถ เอามาแลกกิจกรรมได้ เมื่อเอา Randle R1 มาเข้ากิจกรรมนะ มันจะมีรายชื่อให้แลกนะครับผมจะได้เป็นแพ็คแลกเปลี่ยน Randle นะครับ ก็คือได้แพ็คแลกเปลี่ยน Randle มา 1 แพ็คนะครับ แล้วเปิดแพ็คเนี่ยมันจะสุ่มรับโกเลย 200,000 ถึง 700,000 นะครับ และฟังนะเขาไม่ได้บอกหรือนะเขาบอกเขาว่าและ ถ้าเขาเขียนผิดคือแตกสลายหมดเลยนะไอ้ที่ดองกันมา แต่ถ้าเขาเขียนไม่ผิดนะครับเขาเขียนไม่ผิดนะเขาเขียนคำว่าและแสดงว่ามันได้ทั้งเงินและก็ของและได้รับเพิ่มเติมจาก1รายการต่อไปนี้ และได้รับเพิ่มเติมจาก1รายการต่อไปนี้ ถ้าเขาเขียนไม่ผิดเราจะได้ทั้งเงิน 200,000 ถึง 700,000 และของคู่มือสุ่ม skill สุ่มนะคู่มือสุ่ม skill คู่มือ skill คู่มือ skill คือห่วยธรรมดาอะไรเงี้ยตั๋ว Star Studded อันนี้200เพชรนะครับผมก็ยังดีการ์ด epic ก็คือการ์ด epic เป็นตัวละครเลยที่เป็นการ์ดม่วงตัวอื่นที่ไม่ใช่ Randle อย่างน้อยก็130,000หรอวะเอาก็ถ้าได้มาก็คือกำไร 200,000นะถ้าได้การ์ดธรรมดาการ์ดไปไหนก็ได้เท่ากับเราเท่าทุนไงแล้วก็ได้เงินมาขั้นต่ำอยู่แล้วมันไม่ให้หรอก 700,000นะมันก็ให้ 200,000 นั่นแหละ หรือการ์ด legend เลยฮะ เฮ้ย ถ้าได้การ์ด legend ขึ้นมาทำไงฮะรวยกับรวยแล้วก็รวยฮะกำไรไม่รู้จะกำไรยังไงเอาง่ายๆเอาแค่ไอ้นี้ก็พอไอ้ที่สุ่มเงินได้ 200,000อ่ะ แค่สุ่มเงินได้ 200,000 ก็กำไรรอบละ 80,000 แล้วฮะรอบละ 70,000 แล้วกัน 70,000เอาไปขายเข้าตลาด ถูกหักภาษีถูกต้องป่ะอันนี้ไม่ต้องขายไงซื้อ Randle มาราคาตลาด 120,000 แล้วก็เอามาเข้าอันนี้ขั้นต่ำมันเปิดได้ 200,000 เข้าใจป่ะ 200,000 และแต่เดี๋ยวมาดูอัตราความเสี่ยงกันนะครับอ่ะข้อแม้ของเขาเขาเขียนเลยข้อจำกัดในการแลกเปลี่ยนเฉพาะผู้เล่น R1 นี่นะข้อจำกัดในการแลกเปลี่ยนเฉพาะผู้เล่น R1 เท่านั้นนะครับผมที่ยังไม่ได้ใช้งานและยังไม่ได้กำหนดในคลังไม่ได้กำหนดในคลังเท่านั้นที่สามารถแลกเปลี่ยนได้และยังไม่ได้กำหนดในคลังตรวจสอบรายละเอียดโอเคอะเขามีรายละเอียดให้ดังนี้ฮะ สวัสดีครับสวัสดีมาเซอร์ครับผม สรุปให้แลกค่า5ครั้งต่อ ID อ่ะ <laughs> เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวบอกความเสี่ยงให้ถ้าเขาให้แลก5ครั้งหรือ10ครั้งต่อ ID นะไอ้พวกที่ลงทุน10ล้าน20ล้านอ่ะจิตใจแตกสลาย ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเขาอาจจะไม่กำหนดครั้งนะครับเพราะการ์ด Randle ในตลาดมัน 20,000 ใบฮะตอนนี้เหลือหมื่นกว่าใบมันหลักหมื่นใบเลยนะซึ่งออกมันเยอะมากๆนะครับผมมันเยอะมากและเกมนี้มันเหมือนตลาดหุ้นอย่างหนึ่งฮะก็คือเราต้อง รู้ปัจจัยความเสี่ยงก่อนแล้วรู้ว่าที่เราจะกำไรเท่าไหร่ก่อนแบบนี้แล้วถึงเราจะมาลงทุนกันนะครับอ่ะเรามาดู ข้อแม้เขากันนะอันนี้คือข้อแม้ที่เขาเขียนมาให้ถ้าเขาเขียนไม่ผิดนะเว้ยถ้าเขาเขียนผิดขึ้นมาเราไปโต้แย้งได้เขาอาจจะคืนเงินให้เราโอเคอ่ะค่ายนี้เขารับฟังผู้เล่นอยู่นะฮะเขาบอกว่าผู้เล่นที่ rank up ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ rank up ก็คือตีบวก R2 ขึ้นไปแลกเปลี่ยนไม่ได้เราก็เป็น R1 ไงแลกเปลี่ยนได้นะโอเคแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามี rank up ขึ้นไปแล้วเรามี R2 R3 R4 R5 R6 R7 ไปแล้วให้ทำการขายเข้าตลาดเขาเขียนอยู่นะให้เราไปขายเข้าตลาดให้มันเหลือ R1 เราจะกลับมาแลกเปลี่ยนได้นะครับผมโอเค แล้วก็ ข้อแม้ข้อ 2 รายชื่อนักบาสในตลาดซื้อขายนักบาสจะไม่สามารถไม่ปรากฏในรายชื่อแลกเปลี่ยนก็คือห้ามวางขายไว้ในตลาดเราจะแลกเปลี่ยนไม่ได้กันบั๊กไงเขาเขียนไว้กันบั๊ก อันที่3เนี่ยนักบาสที่อยู่ใน line up ก็หมายถึงอยู่ในทีม 55 จะไม่สามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้นะครับอันที่ 4 ก็คือนักบาสที่แสดงในล็อบบี้ไม่ปรากฏในรายชื่อแลกเปลี่ยนก็คือแสดงในล็อบบี้ไอที่ยืนข้างหน้าตัวละครเราห้ามเอาไปยืนมันจะแลกเปลี่ยนไม่ได้ข้อ 5 นะครับหากคุณเหลือนักบาสน้อยกว่า 6 ประเภท ก็คือชนิดอะ6ประเภทอะ ก็ไม่ได้6ใบอะ6ใบน่าจะเป็นชนิดมากกว่าแบบต้องมีตัวละคร 6 ชนิดใน ID เราขึ้นไปครับถึง จะสามารถแลกเปลี่ยนได้ประมาณนี้อ่ะอันนี้คือข้อแม้ที่เขาเขียนมาทั้งหมด 5 ข้อหมดแค่นี้แสดงว่าอะไรฮะดึงจากตลาดมาทำการเล่นอีเวนต์ได้ ดึงจากตลาดมาทำการเล่นอีเวนต์ได้แต่ที่ข้องใจเนี่ยมันดูกำไรง่ายไปปะ เพราะว่าในตลาดเนี่ยอะดูราคาในตลาดนะครับผมใบละ 124,000 นี่คือราคาตลาดใบละ 124,000 ดูเพื่อนๆมันฮะ 120,000 130,000 คือราคามันไม่ถึง 200,000 อะและเขาขั้นต่ำอะเขาให้เงินเรา 200,000 เลยนะเว้ยมันมีเหรอฮะ มันมีเหรอเงินที่มันได้มาง่ายขนาดนี้มันจะมีเกมไหนเหรอที่อยู่ดีๆแบบว่าเฮ้ยไปซื้อตัวละครเลยแล้วเดี๋ยวเราแจกเงินคนละ 80,000 ให้ทุกคนเลยเพราะว่าขั้นต่ำมันต้องได้ 200,000 ถูกต้องป่ะถ้าเขาจะทำแบบนี้ ทุกคนเหมือนถูกแจกเงินเข้ามา เข้าใจป่ะเหมือนถูกแจกเงินเข้ามาถ้าเป็นพี่นะระบบมันอาจจะพังหรือเปล่าเขาเรียกว่าระบบมันอาจจะเสียหรือเปล่าเพราะว่าเงินมันเข้าตลาดเข้าเกมเยอะเกินไปถ้าเป็นพี่พี่ก็เอาบอทมาดึงไงพี่ก็เอา ID พี่เองอะมาดึงรัวๆก็ได้ ID GM อะมาดึงให้มันออกจากตลาดไปอะ แบบเนี้ย มันก็จะไม่เสียไงเข้าใจปะ หรือเขาไม่อยากทำแบบนี้เพราะว่ากลัวทุกคนแบบเฮ้ยอยู่ดีเอาบอทมาดึงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์กับผู้เล่นหรือเปล่าควรจะมีมาตรการอื่นหรือเปล่าคิดว่านะเขาอาจจะแบบลดอัตราความเสี่ยงตรงนั้นและเขาแจกเราจริงๆ เขาแจกเราจริงๆเข้าใจปะแต่ถ้าเป็นโลกแห่งความจริงโลกของพวกเราที่อยู่กันเนี่ยไม่มีใครทำแบบนี้อ่ะสมมุติว่า เฮ้ยวงในบอกมาเขาจะเป็นข่าววงในกันวงในบอกมาเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยจะขึ้นไป200,000แปลกๆป่ะวงในบอกมาแล้วทำไมไม่ขายบ้านขายรถซื้อไปอ่ะ อะไรประมาณนี้ฮะอันนี้ถ้าเทียบเป็นเกมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะมันคือไม่ใช่โลกความจริงอ่ะมันคือในเกมเขาอาจจะแบบเซอร์ไพรส์เอาเลยใครลงทุนก็ซัดเลยอะไรประมาณนี้และคิดดูนะดูเขาแจกนะครับดูเขาแจกนะการ์ด Randle ตอนนี้มีทั้งหมด 13,000 ใบนะ 13,000 ใบในตลาดนะตอนแรก 20,000 ฮะนี่มันซัดกันไปเป็นหมื่นใบแล้ว <laughs> คนซื้อเก็งกำไรเป็นหมื่นใบแล้ว เข้าใจปะถ้าเขาสมมติแจกอ่ะ13,000 ใบอ่ะตีซะ20,000 ใบนะครับผม 20,000 ใบนะเงินจะเข้ามาในเกมเท่าไหร่เดี๋ยวคำนวณให้ดูนะครับ ขั้นต่ำเนี่ยคือจะกำไรคนละ 80,000 นะเพราะว่ามันจะได้เงินขั้นต่ำ 200,000 แล้วก็ได้ของพิเศษอีกนะเว้ยไม่ใช่แค่เงินนะเงิน random 200,000 ถึง 700,000 และได้ของพิเศษอย่างอื่นอย่างเช่นบัตรสุ่มอย่างเช่นการ์ด legend การ์ด epic อะไรพวกนี้อีกนะครับผมก็อ่ะเอาง่ายๆแหละคิดแบบพื้นๆกำไรแค่ 80,000 พอนะ 80,000 คูณ 20,000 นะครับผม 80,000 คูณ 20,000 นะจะมีเงินเข้าตลาด 1,600 ล้าน เงินเข้าตลาดนะ 1,600 ล้านเข้าในเกมเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่กันเนี่ย 1,600 ล้าน ถ้าพี่เป็น GM หรือเป็นคนเขียนเกมอ่ะพี่จะยอมรับอันนี้ได้หรือเปล่าต้องดูอัตราความเสี่ยงนะทุกคน ว่ายอมรับได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเงินแบบนี้เข้าตลาด 1,600 ล้านจริงๆโดยที่เงินมาจากเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เงินมาจากการหมุนเวียนจริงๆไม่ได้เงินมาจากการสุ่มแพ็คที่เขาเติมเงินมาสุ่มหรือว่าใช้เพชรไปสุ่ม เข้าใจป่ะมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่เท่าเทียมฮะ แล้วเซิร์ฟเวอร์จะยอมได้หรือเปล่าอย่างเงี้ย เราต้องพูดเราต้องคิดในมุมมองของเขาด้วยไง ไม่มีทาง1 ต่อ 1แน่นอนอันนี้ก็มีเหตุผล อ่ะเรามาถึงปัจจัยความเสี่ยงแล้วกันในเรื่องนี้ถ้ามันแฟร์ๆแบบ1 ต่อ 1ไม่จำกัด unlimited ก็คือเราแลกเท่าไหร่ก็ได้มันไม่สมควรเกิดขึ้นเราคาดคะเนนะอันนี้ไม่ได้เป็นจริงนะว่าไม่สมควรเกิดขึ้นถูกต้องไหมตลาดมันจะพังแสดงว่ามันจะต้องใช้2ใบแลก1กล่องพิเศษหรือเปล่าเพราะถ้า2ใบแลก1กล่องมันสมเหตุสมผลอยู่นะครับผมเพราะอะไรฮะเพราะกล่องหนึ่งขั้นต่ำ200,000 2ใบมัน240,000ใช่ไหมไอ Randle นะฮะ2ใบมัน240,000เท่ากับว่ามันสมเหตุสมผลอยู่นะ มันสมเหตุสมผลอยู่2ใบมัน240,000ถึง250,000อ่ะ250,000คนที่ลงทุนเขาก็จะได้เปิดกล่องแล้วก็มีโอกาสได้การ์ด legend ด้วยมีโอกาสได้อย่างอื่นด้วยมาเสริมเท่ากับว่าเขาจะขาดทุนกล่องละ50,000ก็ ถูกต้องเขาจะขาดทุนกล่องละ50,000กล่อง50,000 2ใบ50,000ก็คือกล่องหนึ่ง2ใบจะขาดทุน50,000สมมุติว่าเขาได้แค่เงินกับตั๋ว up skill แล้วกันเขาจะขาดทุนประมาณ50,000อันนี้ความเสี่ยงของทุกคนที่จะลงทุนนะครับก็คือ2ใบ50,000เราซื้อไว้ กี่ใบอ่ะสมมติเมื่อกี้มีใครซัดไปว่ากี่ใบนะ100ใบหรืออะไรนะ อ่ะสมมติ2ใบ50,000ใบละ2ใบ2ใบ250,000แล้วกันอ่ะ250,000คูณ10แล้วกันซื้อไว้20ใบ คูณ10 20ใบ2.5 ล้าน ถ้าเราซื้อไว้20ใบเราจะขาดทุน500,000 20ใบ500,000นะ5ใบต่อ1กล่องไม่มีทางถ้า5ใบต่อ1กล่องโดนด่าเอาง่ายๆถ้ามันแลกเกิน2ใบอ่ะโดนด่าฮะพี่คิดว่าเกมนี้ไม่ยอมโดนด่าแน่นอนครับค่ายเขาใหญ่ถ้าพี่คิดว่าไม่เกิน2อ่ะคือยังไงถ้าสมมตินะสมมติเขาให้แลกหน่วยต่ออัตราแบบแลกเปลี่ยนอ่ะยังไงก็2ต่อ2ต่อ1กล่อง คือไม่เกินอ่ะ3ต่อ1กล่องยังน่าเกลียดเลยฮะจะบ้าแล้วขายเท่าการ์ดฟ้าเลย ตามมาครับทุกคนซื้อก่อนรวยก่อนเริ่มหวั่นไหวฟ้าเริ่มหวั่นไหวละฟ้าซัดไปกี่กล่องนะเอ้ยซัดไปกี่ใบนะ พี่ตามสุ่มตู้ใหม่โชว์หน่อยตู้ใหม่ไม่คุ้มอ่ะพี่รักคำนวณแล้วไม่คุ้มอ่ะ ก็อ่ะความเสี่ยงของคนลงทุนแล้วกันแต่พี่ว่าน่ามองอยู่อันนี้น่ามองอยู่เพราะมันน่าลุ้นอยู่เต็มที่ก็ขาดทุนซื้อ2ใบขาดทุน50,000ขาดทุน50,000 2ใบเป็นเงิน250,000ใช่ไหม250,000 50,000โอ้ขาดทุนก็เยอะนะ 20% นะครับผมเท่ากับว่าเราลงทุนเท่าไหร่ขาดทุน 20% ฮะ 20% นะ มัน 250,000ใช่ไหมขาดทุน 20% อ่ะสมมุติว่าอ่ะ สมมุตินะสมมุติว่าถ้าเขาให้แลก2ต่อ1 2ต่อ1นะอัตราแลกเปลี่ยนเราจะขาดทุนทันที 20% นะครับผมใน ID เราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือการสุ่มเราอาจจะได้การ์ด Legend มาก็ได้เราอาจจะได้แบบเฮ้ย Legend มา Harden มาเฮ้ย Legend มาKD มา AD มา Curry มา เราต้องมโนไว้ก่อนแล้วก็กำไรไงแบบโอ้โหกำไรเละเทะเลย แต่ถ้าพูดพื้นๆน่ะมันสุ่มได้แต่บัตร up skill อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยยอมรับความเป็นจริงว่ามันสุ่มได้แต่บัตร up skill อ่ะมันจะขาดทุน 20% ต่อการสุ่ม1ครั้งนะผม 20% นะลงทุน10ล้านขาดทุน2ล้าน ก็ไม่เท่าไหร่ป่ะวะเพราะว่าเราลงทุนการซื้อขายตัวละครเราขาดทุน 15% อยู่แล้วทุกครั้งที่เราขายถูกต้องไหม 20% สำหรับพี่คือคุ้มในการเสี่ยงสำหรับเกมนี้นะครับผมเพราะอะไรอัตราแลกเปลี่ยนเงินเขาเรียกว่าเงินที่เราจะเก็บไว้ซื้อตัวละครอะไรก็ไม่รู้ในอนาคตอ่ะเป็นเงินเก็บของเราในเกมนะเว้ยในเกมเป็นเงินเก็บในเกมอ่ะเราควรจะเอามาลงทุนอันนี้ไหมพี่คิดว่าน่าจะควรนะเว้ยเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันขาดทุน 20% แต่มันมีโอกาสที่แกปมันเปิดกว้างไงมันมีโอกาสได้เยอะกว่า คือมุมมองที่จะได้มันมีหลายเหลี่ยมจัดมันเยอะกว่า แต่ถ้าเราลงทุนในตลาดซื้อขายแบบเนี้ย รอราคาขึ้นอ่ะว่าจะขึ้นจะลงตอนขายเสีย 15% แต่ราคามันจะขึ้นจะลงไม่รู้ อันนี้สวิงจัดอะสวิงจัดอะคือ gap มันแบบกว้างจัดอะไม่รู้ว่าจะลงเยอะหรือว่าจะขึ้นเยอะ แต่อย่างน้อยเสียภาษี 15% มันดูหาเงินยากกว่าในการซื้อตัวละครมาเก็งกำไร ตอนนี้ก็คือมี SGA ใช่ไหมว่าทีมเขายังไม่ตกรอบ แถมมีลุ้น MVP อีกต่างหาก SGA ไอเชีย จิลเกียสอเล็กซานเดอร์อะไรอ่ะ เอออันนั้นอ่ะก็ สำหรับพี่แล้วน่าลงทุนนะ อันนี้เป็นอีเวนท์ที่น่าลงทุน แต่ถ้าเขา กำหนดว่า 1 ID แลกได้แค่ 10 ครั้ง ก็ระเบิดตัวเองทิ้งไปเลยนะ แต่คิดว่าไม่มีหรอกหนึ่งไม่มี1 ID แลก10 ครั้งหรอก คิดว่าน่าจะเป็น2ต่อ1อ่ะอันนี้คือเท่าเทียมสุดทางออกของเขาก็คือ2ต่อ1พี่ไม่เชื่อว่าการตลาดเขาจะห่วยจัดขนาดที่ว่า ID หนึ่งแลกได้แค่10ใบอะไรอย่างเงี้ยเออ มีใครลงทุนเท่าไหร่อะแชร์กันหน่อยดิใครลงทุนกี่ล้านแชร์หน่อย มีกี่ใบ
ทำลายล้าง CHANNEL เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง CHANNEL ลุยไปกับทำลายล้าง CHANNEL เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง CHANNEL ลุยไปกับทำลายล้าง CHANNEL